พูดได้นะคะ ไม่ใช่พูดไม่ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้สาวย่าจะพามากินขนมจีนนะคะ ก่อนจะกินกันก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ขอบพระคุณมากค่ะ มาค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินน้ำเดียว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องเห็นหรอกค่ะ วันนี้จะเปลี่ยนมุมนั่งนะคะ ให้มองให้มองผ่านหน้าอ้วนๆของฉันไปเลย ผักผักนะคะ ผักเยอะมาก ผักเยอะมากค่ะ โอเคนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ช้อนส้อมพ่อแม่ให้มาค่ะ ป้าที่โทษสมมติบนนี้ แม่นบ่เนาะ
ถนัดมือซ้าย
อืมค่ะปะคะ วันนี้มีเพื่อนมากินด้วยค่ะ
ถนัดมือซ้าย
เพื่อนคะโยนทิชชู่ให้ด้วยค่ะเพื่อน อือหือ เพื่อนขำค่ะ เพื่อนขำ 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 อือหือ
อ๋อวันนั้นที่ทำอันนี้แล้วเบอร์มันก็เลยหายไปใช่ ที่กดว่าชื่อ
ดูค่ะ
ชื่อติดนะ
อ้วนอ้วนไปอุ้มอ้วน
เออเออ
เห็นขาวๆอย่างนี้ ไม่ได้ใส่พริกก็คือแบบ กินพริกกลับมาเด้อ
เดี๋ยวจะเพลงมันชาติของคน แต่หมอมันเร็วอยู่แล้วบอกว่ามัน
อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคน กาดอย่าตก
งวดหน้าก็ไม่มีอะไรของ ปู่ก็มีอยู่แค่ห้าแปดแปดห้า อะไรก็เก็บไว้แล้วกันบินน่ะ อีกสามสิบบาท เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องแนนเธอได้ใบมังลักยัง
เดี๋ยวเอาตอนเย็นก็ได้
ยัง
จะลบอันนี้ทิ้งกันนะ
ผักชีลาวค่ะ
อยู่กับทองแนนนะตอนนี้บินไม่โกงกันอยู่แล้ว
วันเนี้ย ไอ้คืนฝันว่าไม่รู้ไปไหนได้กุ้งเยอะแยะมากเลยกุ้งอ่ะ เออกุ้งฝอยๆอ่ะ
โอ้ยหวยออกแล้วถึงจะฝัน
ไม่เออ
จังว่านั่นแหละ จุดเด็กหมดเลยหวยเลย
หนูซื้อสองสองก็ออกสามสาม
อืม
สามสอง
จำเออ
นี่ก็ซื้อสามสาม
เนี่ย
ถูกใจแล้วจะแถวใจแล้ว
ไม่ใช่ไหน
วันหยุดเหลือ วันทำงานวันหยุดรอสิบ หนึ่งวัน แล้วก็วันวิสาวิสาขบูชาหนึ่งวัน วันแรงงานหนึ่งวัน วันแม่หยุดไปแล้วหักไปแล้ว เราต้องโน้ตไว้ แต่ก่อนนี้ถามแต่แถว
ก็นั่นแหละก็รู้จักไอ้ทำของเองนะทำเองแหละจะได้จำของตัวเองน่ะ
อืม ใช่พอพอถึงเวลาเราเข้าเราก็โน้ตเลยเงี้ย โน้ตเลยว่าเออเราทำวันหยุดเงี้ย ตอนนี้ฉลาดขึ้นเยอะแล้ว <laughs> แต่ยัง โทรศัพท์ยังมีอีกหลายรูปแบบที่ยังเล่นไม่ได้ <laughs> เอาเขาไลฟ์สดอยู่ไอ้อ้วนไปพูด
พอแล้วไม่ใช่เหรอ
พอเลย
<laughs> กินอย่างเดียว ทำไมหนูถนัดอีซ้ายเหรอ กินข้าว
เอาหนูได้ทั้งสองข้างไงล่ะ
โอ้ อื้อหือ
ข้างนี้ก็หยิบนี่ไง
เออใส่กะปิใช่
มันเนี่ย
จิ้มกะปิน้ำพริก พริกจิ้มกะปิมันก็อร่อยอยู่นะ
มันเข้ากันที่สุดเลยค่ะ
เหมือนในร้านนั่นเนี่ย ทำก๋วยเตี๋ยวเออมันนะไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อซอย สามสามอ่ะซอย ซอยสามเอ็ด
โอ้ยลืมแต่ผักดองว่ะ
เฮ้ยเออไอ้อ้วนสั่งเขาซื้อใช่ไหม
อืม
น่ากินอยู่แล้วว่าจะหยิบมาให้ยาย่าอยู่ว่า
ไม่จะสั่งเผื่อย่าสองถุงอยู่
อ๋อ เดี๋ยว พอเห็นยาย่าก็ชอบกินก็ว่าจะหยิบแล้วเมื่อกี้จะถามยายเจน
หนูชอบมากผักดอง ชอบกินทุกอย่างค่ะ ไม่กินแต่ไอ ปีกเครื่องบิน
ไม่กินแต่ขี้
อืม
บอกสมหน้าไปเอากันนะ ไอ้ยี่หอมพร้อม
ไม่กินแต่ปีกเครื่องบินกับไอ อะไรนะ ตอหม้อสะพานเหรอ เส้นขนมจีนก็ แซ่บแผลบ มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมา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  มากินด้วยกันค่ะ ผักเยอะมากกว่านี้
โอ้ โอ้ยขนม
เอาผักผักดองน้ำอันของพิศวัตรแน่เพชรมันมามือเศร้านี่ เอา
ไม่มีชามเหรือผู้อยากกินชาม
บอกไปให้ไอ้หอมน้ำน้ำแน่
นี่ชามอะไรไม่รู้เนี่ย
อันนั้นชามแค่วางช้อนเฉยๆค่ะถ้าจะใช้ใช้ได้เลย
อืมอืม โอ้ชามนี้นะ
มันลงไปเอาอยู่เขาก็ได้ ก็ใส่เขาไปให้เขาอยู่ มันมันมาสายมันเดือดไม่ได้ไปให้ไผ่
ไม่มีการลบไม่มีการลบเสียงนะคะ คือเสียงแบบ เสียงจริงเลยลงเลยอัพเลย
เนี่ยคุณบอกแล้วเอา
เรียลลิตี้ว่ะ <laughs> อืมเข้ากันดีขนาด ถั่วจิ้มกะปิ
โอ้ยขนม สามคนขนมจีนโลแทบไม่พอ
เอาเลยปู่
ไม่พอเยอะแยะอยู่
หนูคนเดียวกินจริงๆกิโลหนึ่งแล้ว
ซื้อมาหน่อยหลายพักเราประสั่ง
ค่อยบ่เล่าอยู่ได้ไหม ขนมจีนสองเข่งค่อยน่ะบ่อ่าน ผัดผักซี่ก็ต้นหอมนี่หันจะบดขนมากไปสั่ง อันนี้พริกกะเหรี่ยง หก
กับข้าวมาแล้วเว้ย
ไม้กวาดไม้กวาด
ไว้ก่อน
ชีนแก่เนาะ
ใช่ค่ะ มีทางเดียวอ่อม
อืม
อ่อมมันนะแม่ได้กินเปล่า
จะกิน
ผมอำลำมาเดียว
พ่อว่ามันใส่เห็ดมันก็มาเข้ากันเลย
เหรอ ก็มีผักกระใส่ลงไปเนาะ ค่อยจะกินอ่อมเครื่องในเครื่องในนั่นน่ะเครื่องในหมูปอดเปิดอะไรพวกนี้น่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อปลาหมึกกับพี่ยุทธซื้อไปไว้นครสวรรค์ ไปฝากเขา
เอออายุมันพูดอยู่เมื่อคืนนี่
อืม
เออ
ตกลงเธอให้มันไปซื้อวันไหนเธอจะไปวันไหนมันพูดอยู่
เดี๋ยวหนูคุยกับพี่เขาเลย ไปพรุ่งไปพรุ่งนี้เพิ่นบอกค่อยเดี๋ยวจ้ะ
เธอจะไปนครสวรรค์วันไหน
ให้ให้ลงมา หกโมงนะมันป่ะวันเสาร์ เสาร์เช้า
ฝากซื้อเช็คสองโลเลยเนาะ
ฮะ
ฝากเช็คสองโลอีกเลยเนาะ
ฝากยังเขาบอกได้เข้าไปข้างเนอได้
เธอจะไปเองเหรอ
ใช่เพราะว่าร้านนี้ค่ะมันจะมันจะอยู่ข้างนอกเพราะว่า ต้องไปแต่เช้าถ้าถ้าสมมติบอกเช้าเพิ่นสิมืดเลยเพราะว่าปลาปึกเพิ่นเหยื่อน่ะจำได้ไหมที่หนูเคยซื้อเป็นประจำอ่ะ
อ๋อนึกว่าเธอไปฝากเธอจะไปซื้อ
อืม เดี๋ยวคุยกับพี่ยุทธก่อนครับแล้วถ้าพี่ยุทธแกรู้ไหม
รู้หมดแหละ นอกจากเราเราไปเลือกเอง
เออเขาก็ว่าใช่ละปัว
โอ้โหผักชีลาว งามดีแท้
แกกระแดดแป๊ดเนี่ย
แก่หรืออ่อน
แก
แล้วเธอไปนครสวรรค์วันไหนนะวันนครสวรรค์อ่ะ
ไม่ บอกอยู่วันเสาร์วันเสาร์อยู่
ไม่เธอถามทำไมไปซื้อของมาไว้เร็วเนาะ
เพราะว่าวันวันพฤหัส ไปเฮ็ดงาน
จะไปนอนนู่นเลยเหรอ
อืม
ไปไหม
ค้างคืนสักหนึ่งวันเนี่ยเนาะ เพื่อวันเสาร์นี่อะชอบเอ็นอย่างที่ไปเร็วบอกแพนบอก ก็คือแบบ เพื่อจะได้กินวันอาทิตย์สิบ่ได้กินนั่นแหละวันอาทิตย์จะบ่ายๆกินข้าวถอกข้าวเที่ยงแล้วเอามาหั่นน่ะเขาเหรอ วันเสาร์จะไปหน้าตะนอกตะนง ทำไมถึงอยากจะไปเช้าเนี่ยไปไหม
อืม
เอาที่ไม่อยู่วัน วันอาทิตย์กินข้าวเช้าเที่ยงนะเฮากะ เอามา
ว่า เพื่อนจะเชื่อไหม แต่กินเหล้าก็ป๋านั่นอีกแล้วไม่มาอีกแล้ว
บ่ ก็กินวันเสาร์เดี๋ยวสะว่าเอาวันเสาร์คือมันเต็มที่เลย
วันเสาร์เต็มที่ไปเลย
อืม
เออ ถ้าอย่างนั้นนี่ก็ได้อยู่ ถ้าเป็นนัดเพราะว่า
เพราะว่าฮู้จักบอกคือบอกคือฟิวอะดิ
ถ้า กลับกลับมืดแล้วมันมัน
อืม
มันไม่สะดวกเหมือนกลับ
เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาต้องไปส่งน้องตาลอยู่ที่เขาหนูรู้อืม
อืมอืมใช่ เพราะเออใช่
อืม มันสิกลับมาคือเมื่อนั้นบ่ได้เพราะว่าต้องไปส่งน้องตาลเนี่ยต้องเข้าใจยัง
เออ ใช่ เดี๋ยวไปถึงเคอร์ฟิวแล้ว
อืมไม่ได้
ไม่ได้หรอก
วันนั้นหนูรู้มันยังไม่เคอร์ฟิววันนั้นอ่ะจำได้ไหม
อืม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 
แล้ววันรุ่งขึ้นมาเคอร์ฟิว
ใช่ แต่วันนั้นไม่ได้เลยต้องอย่างน้อยก็ออกสัก
ไม่ได้ อืม
บ่าย แต่แต่สี่โมงอาจจะไม่นั่นนะ
ไม่ทัน
ต้อง
อยู่ในประมาณสองโมงสามโมงต้องออกแล้ว
อืมอืม นั่นแหละ
อยากได้น้ำปลาก็ขนเอานะ
อืม
ไม่ซื้อเอา
ใช่
ขวดยี่สิบหรือยี่สิบห้าเอง
แต่แต่ แต่ของเขา มันมันมันรู้สึกว่ามันหอมไม่ค่อยเค็มเนาะ
ไม่ค่อยเค็มค่ะ
อืมจริง ของเขาไม่ค่อยเค็มอ่ะ
ตรงไหนนะขอยี่สิบบาท
นี่ซื้อไปยี่สิบห้าก็บุจะจำไม่ได้ไหม อืม ที่ผ่านมาที่ละ ก็ตายเดี๋ยว คลิปนี้สาวย่าลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยมาเจอกันว่าสาวย่าจะพาไปกินอะไรอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะการ์ดอย่าตกค่ะสู้ๆค่ะทุกคนบ๊ายบาย